สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้แคทลียาลูกผสม เดี๋ยวเรามาดูลำต้นลักษณะของป้องแล้วก็รูปใบ แล้วก็มีการแทงช่อดอกออกมา เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ กล้วยไม้แคทลียา ที่พาทุกท่านมาชมนี้เป็นกล้วยไม้แคทลียาลูกผสม ลักษณะของ ลำต้นของกล้วยไม้แคทลียาชนิดพันธุ์นี้ จะมีลักษณะที่เป็นป้อง ป้องจะมีลำลูกลำจะมีลักษณะ ที่มีขนาดกลมและก็สั้น เป็นไม้กอที่แตกกอดีเหมือนกันนะคะ ลักษณะรากของเขาจะเกาะติดกับขอนไม้ การปลูกแคทลียาในรูปลักษณะแบบนี้ ก็เป็นการเจริญเติบโตที่ดีอีกชนิดหนึ่งนะคะ เครื่องปลูกของเขามีแต่ขอนไม้ที่เป็นภาชนะปลูก มีป้องที่เละที่อ้วนแล้วก็สั้น ลักษณะรูปใบมีลักษณะที่ยาวเรียว ช่วงฤดูกาลนี้มีการแทงช่อดอก ช่อดอกของแคทลียาชนิดพันธุ์นี้ เริ่มบานออกมา ได้ให้เห็นดอกของเขาแล้วค่ะ ช่อดอกของเขาจะมีลักษณะเป็นก้านช่อที่ยาว แล้วก็จะมีดอกมีลักษณะที่ เป็นหลายดอกเลยนะคะ จะออกมาเริ่มทยอยบานออกมา นี่ก็เป็นแคทลียาอีกชนิดพันธุ์หนึ่ง ที่พาทุกท่านมาชมนะคะ ดอกของเขาเป็นลักษณะของรูปลักษณะ เป็นคล้ายเหมือนปลาหมึกเลยนะคะ สีดอกของเขายังบานไม่เต็มที่ลักษณะสีก็ดู สวยงามไม่แพ้ ชนิดพันธุ์อื่นเลยนะคะ การแทงช่อดอกของ กล้วยไม้แคทลียาในกอนี้จะมี อยู่ หลายกอเลยนะคะ อันนี้เป็น ช่ออีกช่อนึงที่มีการแทงช่อดอกแล้วก็เริ่มที่จะบาน ออกมา เริ่มทยอยบาน ถ้าบานเต็มที่ ดอกก็จะมีความดกและก็ดู สวยงามนะคะ ความสวยงามของดอกที่มีลักษณะที่แปลกดี ดอกเล็กแต่ก็ดูสีสวยงาม ลักษณะของรูปใบและก็ลำต้นของเขา เป็นกล้วยไม้แคทลียาลูกผสมที่ น่าปลูกอีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่สำคัญการให้ดอกของเขา เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ในกอนี้จะแทงดอกพร้อมกัน อันนี้เป็นหนึ่งช่อดอกที่แทงออกมา ในลำนี้ก็จะมีการแทงช่อดอกของเขาออกมา แล้วก็มาดูฝั่งนี้กันอีกค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็น อันนี้จะเป็นลำดอกที่ให้ดอกออกมา ที่มีลักษณะช่อที่ เริ่มบานออกมา ยังไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็จะมี ลำที่มีลักษณะ การเริ่มแทงช่อดอกออกมา อันนี้เป็น เนี่ยค่ะ ช่อดอกที่เริ่มแทงออกมา เห็นสั้นๆเล็กๆนะคะ แล้วก็มาดูอีกฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้ก็มีการแทงช่อดอกออกมา ตรงนี้นะคะ การแทงช่อดอกของกอนี้ก็จะแทงออกมาพร้อมกัน มีทั้งหมดอยู่สี่ช่อดอกนะคะ ในแต่ละลูกลำจะมีดอกที่มีลักษณะที่เยอะนะคะ จะเป็นดอกที่ถ้ามีลักษณะการบาน แทงออกมาพร้อมกันก็จะมีความสวยงาม สำหรับแคทลียาลูกผสมนี้ เป็นกล้วยไม้ชนิดพันธุ์ที่ น่าเลี้ยงอีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับแคทลียา ชนิดพันธุ์นี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ